ทำคลิปไม่ต้องว้าวุ่น สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ <coughs> จะมาชวนพี่น้องคุย เล่นๆเรื่องการทำคลิปทำคอนเทนต์นะครับ ผมไปดูคลิปเพื่อนหลายต่อหลายคนนะครับทำให้ผมอดรู้สึกไม่ได้ว่า เพื่อนจริงจังเกินไปไหม นะครับ ผมรู้สึกว่า เพื่อนทำคลิป ว้าวุ่นมากนะครับแบบว่า เครียดมากตั้งอกตั้งใจมากนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะชวนเพื่อนๆมาคุยสบายๆว่า ผมคิดว่า ทำคลิปเราควรจะทำสบายๆเนาะ ไม่ต้องว้าวุ่นนะครับอย่าไปคาดหวังมากนะครับพี่น้องทราบไหมครับว่า แม้ว่าเราจะผ่าน กฎสร้างรายได้แล้ว นะครับ มันอาจจะไม่ได้มีรายได้เข้ามา เร็วดีอย่างที่เราคิดก็ได้นะครับ <coughs> ลองถามเพื่อนดูก็ได้นะครับที่เขาผ่านคลิปแล้วนะครับ โดยเฉพาะคลิปของเรา ในระดับนี้นะครับ <coughs> การที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับเราทำคลิปปุ๊บวิ่งไปหาเพื่อนทำคลิปวิ่งไปหาเพื่อนเพื่อให้เพื่อนวิ่งเข้ามาหาเรานะครับโอเคคลิป ของเราเพื่อนอาจจะเข้ามาดูแล้วก็ มียอดวิวขึ้นนะครับ พี่น้องทราบไหมครับ อันนี้ เบื้องต้นสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านคลิปซึ่งรวมทั้งผมด้วยนะครับ ไม่ว่าคนที่ทำคลิปใน YouTube ไม่ว่าจะทำคลิปใน Facebook นะครับลักษณะการทำงานคล้ายกันหรือเหมือนกันนะครับก็คืออย่างนี้แหละครับ คือเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับ แต่การทำแบบนี้นะครับควรมีเฉพาะในเบื้องต้นอันนี้ในความ ความเห็นส่วนตัวนะครับไม่ต้องเชื่อนะครับต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ ที่ผมพูดนี้คือประสบการณ์จากการทำ YouTube ล้วนๆนะครับ ถ้าเราวิ่งแบบนี้นะครับ เราจะไม่รู้ ตัวตนอย่างแท้จริงนะครับไม่รู้ศักยภาพอย่างแท้จริง ไม่รู้ ว่าคลิปของเรานั้นมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน คลิปก่อนนั้นเนี่ยผมเคยบอกว่า เวลาเราอัพคลิปขึ้นไปเนี่ยเราก็เข้าข้างตัวเองว่าคลิปของเราเนี่ยมีคุณภาพทั้งนั้นนะครับ ซึ่งรวมทั้งรวมทั้งตัวผมด้วยนะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ย คลิปที่ดีนะครับ เราไม่ต้องไปวิ่งไปหาใคร นะครับ เอ ไอ เขาจะจัดการให้เราเอง ขอให้เราทำคลิปที่ดี คลิปที่มีคุณภาพจริงๆนะครับ เรามีหน้าที่ทำคลิปที่มีคุณภาพนะครับ เราไม่ต้องไปโอ้โห ทำแบบขอโทษนะครับ เหมือน เอ่อไม่รู้ผมใช้คำนี้ได้หรือเปล่าเหมือนก็กระเฮี้ยนกระหือรือที่จะทำ ทำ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 จน เอ่อ ผมไม่รู้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะทำมาก เกินเหตุอันสมควรจนลืมบางสิ่งบางอย่างไปหรือเปล่านะครับ อาจจะลืมความสุขความทุกข์ของครอบครัวไปหรือเปล่านะครับ พี่น้องครับทำไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะครับ ถ้าคลิปเราดีเดี๋ยวมันปังเอง เอ ไอ เขาจัดการให้ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องว้าวุ่นนะพี่น้องครับทำง่ายๆสบายๆนะครับคอนเทนต์อะไรที่เราทำแล้วเออมันสบายเราไม่ต้อง เอ่อปั้นแต่งอะไรให้มันมากมายนะครับมีแค่ไหนทำแค่นั้นนะครับ ถ้าเรายังหา เอ่อเรียกว่า จุดเด่นของเราไม่ได้ยิ่งเนี่ยเรายิ่งไม่ต้องไปว้าวุ่นอะไรมากมายนะครับไม่ต้องว้าวุ่นไม่ต้องว้าวุ่นไม่ต้องว้าวุ่น เชื่อผมพี่น้องครับทำให้สบายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปได้เองนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ความคิดของผมอาจจะผิดจะถูกนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ผมจะรับไว้พิจารณานะครับขอบคุณครับ